มาดูกรณีของ ข้าว สิบปี
ค่ะ
เมื่อวานนี้ปรากฏว่า หลังจากที่ผ่านคุณสมบัติกรณีผู้เสนอตัวเข้าประมูลเนี่ยเจ็ดราย
ค่ะ
ปรากฏมีผู้ยื่นขอประมูลข้าวสิบปี ในโกดังสองโกดังที่สุรินทร์ ซึ่งคุณความภูมิธรรมเคยไปทดลองชิมมาเนี่ย หกราย
ค่ะ
และเสนอราคา สูงสุด ทั้งสองโกดังเลย เป็นเจ้าเดียวได้ไปเนี่ยน้องไบรท์
ก็คือบริษัท วี เอท อินเตอร์เทรดดิ้ง จำกัดค่ะ
อ่า นี่เป็นข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองในสต็อกรัฐบาล ซึ่งอยู่ในการดูแลขององค์การคลังสินค้าโครงการจำนำข้าวเมื่อสิบปีก่อนนี่แหละท่านผู้ชม สองโกดังคือคลังกิติชัยหลังสอง ที่นี่เนี่ยมีอยู่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ตันค่ะ
อีกโกดังหนึ่ง
คลังพูนผลเทรดดิ้ง โกดังนี้มีอยู่ประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบหก ตัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมก็ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน
ค่ะ
ผู้เสนอราคาประมูลสูงสุดของทั้งสองคลังหรือสองโกดังก็คือ
บริษัท วี เอท อินเตอร์เทรดดิ้ง จำกัดค่ะ
เสนอราคาซื้อข้าวคลังพูนผลหกสิบสี่ล้านเฉลี่ยตันละ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับเจ็ดสิบ บาท
ก็ตีว่ากิโลละสิบเก้าบาท สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด บาท
ใช่ค่ะ
และอีกครั้งหนึ่ง
คลังสินค้ากิติชัยค่ะ ประมูลไป สองร้อยยี่สิบสองจุดสองเก้า ล้านบาท ก็เฉลี่ยตันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับเจ็ดสิบ บาทเหมือนกัน
นั่นเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่นะคิดเป็นราคา
ก็ประมาณกิโลละ สิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ
สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด
ค่ะ
สิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์นั่นเอง
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น อคสขั้นตอนต่อเขาจะไปเจรจาให้ได้ราคาดีกว่านี้อีก
เขาจะไปต่อรองให้ราคาสูงขึ้นค่ะ
แล้วจากนั้นจะสนุปเสนอผู้อำนวยการอคสเพื่ออนุมัติและแจ้งให้มาทำสัญญาชำระเงินรับมอบ ราคาที่ประมูลได้ฟังจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่ายังไง
แสดงว่าผู้ประกอบการเขาเชื่อมั่นในการเก็บข้าวสารไม่ว่าจะเก็บมากี่ปี ถ้าเก็บดีคุณภาพก็ยังดีอยู่ ผ่านการตรวจสอบคุณภาพข้าวมาแล้ว ก็เลยทำให้เสนอราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
พูดกันตรงๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าประมูลเอาไปไหน
ค่ะ
คนภูมิธรรม ตอบคำถามว่าเดี๋ยวประมูลไปไหนมันจะกระทบกับอุตสาหกรรมข้าวในภาพรวมหรือเปล่า คุณภูมิธรรมบอกไม่กระทบเพราะว่าไอ้ที่ประมูลเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันเท่านั้นเอง ขณะที่ปริมาณข้าวสารไทยที่ส่งออกปีนึงเนี่ยแปดล้านตัน
อืม
อันนี้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน ทั้งนี้ทั้งนั้นข้าวที่ประมูลแล้วถ้าจะส่งออกต้องปรับปรุงคุณภาพข้าวอีกให้ได้มาตรฐาน ของกรมการค้าต่างประเทศและถ้าจำจ่ายในประเทศ
ก็ต้องผ่านมาตรฐานของกรมการค้าภายใน แล้วก็หน่วยงานตรวจสอบอื่นๆนะคะ อย่างเช่นอย.เป็นต้น
อ่ะ เรามาดูท่านผู้ชม ราคาประมูล เอาคลังของพูนผลเทรดดิ้งก่อน สามพัน กว่าตัน เสนอราคาสูงสุดก็คือ
บริษัท วี เอท Intertrading ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เราดูเป็นต่อกิโลง่ายดี
อ่า สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม
อันดับสองเสนอราคา
บริษัทธนสรรไรซ์ค่ะ จังหวัดชัยนาทเสนอราคา สิบเจ็ดบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโล
ตีซะสิบแปดบาท
ค่ะ
แล้วก็มีสาทันเสนอสิบแปดบาทหกสิบแปดสตางค์ต่อกิโล บี เอ็น เค การเกษตรสองพันยี่สิบสี่นครสวรรค์เสนอสิบหกบาท เอส เอส เอ็ม อาร์ การเกษตรนครสวรรค์เสนอสิบหกบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์
แล้วก็บริษัททรัพย์แสงทองไร้สุพรรณบุรีเสนอที่ราคา สิบสองบาทสิบเก้า สตางค์ค่ะ
ส่วนโกดังใหญ่เลย
โกดังกลางกิติชัยอะค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ตัน
เสนอสูงสุดก็บริษัทเดียวกัน
วี เอท Intertrading สิบเก้าบาทหก สตางค์ต่อกิโลค่ะ
ธนสารไร้เสนอรองลงมา
สิบแปด บาท
บี เอ็น เค การเกษตรสองพันยี่สิบสี่นครสวรรค์
เสนอมาที่ สิบหก บาทค่ะ
และบริษัท
ทรัพย์แสงทองไร้สุพรรณบุรีเสนอมา สิบห้าบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อกิโล
เพราะฉะนั้นราคาเฉลี่ยพูดง่ายๆคือบริษัทเดียวกันเนี่ยสิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์
ค่ะ
ต่อกิโล ท่านี้มันมีแง่มุมขั้นตอนกระบวนการอย่างที่บอก ทางองค์การคลังสินค้า เขาจะเอาไปต่อรองเมื่อวานนี้ใช่ไหม แล้วถ้าได้ข้อยุติ
จะประกาศผล
คาดว่าจะประกาศวันที่ยี่สิบเอ็ด
ประกาศผลอย่างเป็นทางการค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนท่านี้ มันมีมุมที่น่าสนใจท่านผู้ชม คือ อันนี้เป็นแหล่งข่าวนะ ใครก็ต้องสงสัยปฏิเสธไม่ได้หรอกท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ฟังมุมหนึ่งเนี่ยนะท่านผู้ชม กรณีของแหล่งข่าวในวงการค้าข้าวบอกการประมูลข้าวสิบปี เสนอราคาสูงถึงสิบเก้าบาทเป็นเรื่องเหลือเชื่อ
ใช่ มันดูจะสูงเกินจริง ถ้าไปเทียบกับราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่กิโลละ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ
อันนี้หมายถึงข้าวใหม่
ค่ะ
ถามว่าทำไมกรณีที่สุรินทร์เนี่ยมันเป็นข้าวหอมมะลิก็จริงแต่ อันเนื่องมาจากข้าวหอมมะลิเนี่ยมันสิบปี ไม่มีความหอมเหลืออยู่ ทำให้คุณภาพถ้าจะเทียบเนี่ยเทียบกับข้าวขาว
อืม
ซึ่งราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวใหม่ปัจจุบันอยู่ที่
กิโลละ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ
ขณะที่ข้าวอายุสิบปีประมูลได้ถึงสิบเก้าบาทเนี่ยแหล่งข่าวเขาบอกมันดูผิดปกติเพราะมันต้องรวมค่าค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวนะ
เพราะ ใช่ นั่นจะทำให้ข้าว สิบ ปีกลายเป็นมีต้นทุนสูงกว่าข้าวขาวใหม่อะค่ะ
อ่าคือต้องไปปรับคุณภาพอีก
อืม
กรณีซื้อข้าวใหม่ในตลาดไปขายจะดีกว่าประมูลข้าวสิบปี เพราะมันต้องมีค่าปรับปรุงคุณภาพข้าว
ค่ะ
ขณะที่น่าสนใจต่อมาก็คือคุณสมพรอิศวิรานนท์ นักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองแห่งชาติบอกว่ายังไง
ปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงที่ราคาข้าวสูง เพราะว่าข้าวฤดูเก่าเนี่ยหมด เดี๋ยวจะเก็บเกี่ยวกันอีกทีนึงคือปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ดังนั้นราคาข้าวเนี่ยอยู่ขาขึ้นค่ะ
อืม
เพราะว่า supply ในตลาดข้าวเหลือน้อย
มาจังหวะตอนนี้เนี่ยใช่ไหม
คือ ค่ะ ถ้าปรับสภาพแล้วก็ไปบวกค่าขนส่งเนี่ยคาดว่าต้นทุนจะอยู่ที่ตันละสามบาท
รวมราคาต้นทุนจะเป็นยี่สิบสองบาท
ราคา ขายต่ำกว่าราคาตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้กำไร
อ่ะอันนี้มุมหนึ่งก็บอกว่ามันก็ยังได้กำไรอยู่
อืม
รวมปรับคุณภาพข้าวถ้าเทียบกับข้าวขาวใหม่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ายี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบอันนี้ประมาณยี่สิบสอง ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ยืนยันว่ายังกำไรอยู่แต่ถึงกระนั้นก็ฝากไปข้อสังเกตว่าติดตามเส้นทางมาหน่อยไหม
การกระจายข้าวที่ประมูลได้เนี่ยค่ะ จะไปที่ไหนอย่างไร
อืม
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่น่าสนใจก็คือว่า ประธานกรรมการบริษัทธนสารไรซ์ซึ่งไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
เสนอราคาเป็นอันดับสอง ของการประมูลล็อตนี้ทั้งสองโกดังเลย คุณสุภชัยวรอภิญญาพร ประธานกรรมการบริษัทธนสารไรซ์ ระบุว่าการประมูลคึกคัก มีเข้าร่วมประมูลหลายรายแสดงเห็นว่าทุกบริษัทมองว่าข้าวในคลังยังคุณภาพเอาไปปรับปรุงขายต่อได้และขณะนี้ต้องยอมรับตลาดข้าวมันมีความต้องการสูงมาก
แล้วก็ราคาข้าวในตลาดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นข้าวใหม่เนี่ยมันอยู่ที่กิโลละ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์อย่างที่เราบอกไป
อืมนี่ฮะท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้น ตลาดที่มีความต้องการสูงจะเป็นบราซิลกับอิรัก
ใช่
อันนี้ในแง่มุมของคุณสุภชัยบอกอย่างนั้นเอาไม่ใช่แอฟริกาแล้วเหรอหรือยังไง
เป็นบราซิลกับอิรักค่ะ
ขณะที่บริษัทที่ประมูลไม่ใช่ประมูลยังไม่ได้ต้องรอวันที่ยี่สิบเอ็ด เสนอราคาสูงสุดคือ วี เอท Intertrading อยู่ที่กำแพงเพชรท่านผู้ชม ตรวจสอบตามข้อมูลแล้วเนี่ย จดทะเบียนเมื่อหกมีนาปีหกสาม
ทุนจดทะเบียน สองล้านบาทค่ะ
อืม
สำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
อ่ะ
มีวัตถุประสงค์จัดตั้งเนี่ยสามสิบสามข้อ ซึ่งก็จะรวมถึงการขายส่ง การขายปลีก
อ่ะ เดี๋ยวเราตามดูกันต่อ
ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นที่ผู้คนจับตาดูซึ่งต้องยอมรับว่าจะผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มข้นจริงๆอ่ะ เจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ